ก็อย่างที่คนรักแมวโพสต์แถลงไปนะครับ คนรักแมวลืม Eldar Ynnari ตอนแรกก็กะจะเนียนเข้าเนื้อหาออกแบบลักไก่ แต่เนียนไม่พอครับมีคอมเมนต์ถามหา และหลังจากคลิปนี้ในช่องคนรักแมวก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปถี่แบบนี้นะครับ คือช่วงนี้นี่เป็นช่วงร้อนเงิน แต่ก็มีให้ดูแน่ๆ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตอนต่ออาทิตย์ และสำหรับเนื้อหาบางหัวข้อที่จำนวนตอนเยอะหนึ่งอาทิตย์นี่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งตอน เช่นเนื้อหาออกถัดจาก Eldar นี่แหละครับ อาจจะอาทิตย์ละสองตอน ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางช่องคนดีคือคนรักแมวจะหายไปนานไหม สบายใจได้มีให้ดูทุกอาทิตย์แน่นอน ถ้าไม่มีธุระจำเป็นนะ Ynnari คือศูนย์รวม Eldar หัวใจล้มล้างสถาบันเทพเจ้า จากทุกกลุ่ม Eldar ไม่ว่าจะเป็นเอลบนยานอาเซอร์อีอานีวันิพกโคแชร์ พวกโอลิแฟนแอคล็อกดุกคาลีวงหมอลำฮาร์ลีควีน และเอลเกษตรเอ็กโซได Ynnari นี่เป็นศูนย์รวมของชนกลุ่มน้อยของแต่ละเผ่าครับ เพราะส่วนใหญ่เอลทุกกลุ่มเนี่ยจะหลบหนีบ้างหลีกเลี่ยงบ้างทำการสีถนนชัยบ้างกับคำสาปของ Slaanesh คนส่วนน้อยพวกนี้มารวมตัวกันภายใต้ความเชื่อเดียวกันคือ เทพเคออสเนี่ยแม่งมันจะตายไม่ได้เลยเหรอวะสาปกูดีนักหาวิธีฆ่าแม่งเลย และในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึง Ynnari Eldar รวมมิตรจอมขมังเวทแห่งจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ live stream ของคนรักแมวนะครับ คือ Ynnari นี่เป็นศาสนานะ เป็นศาสนาที่เกิดใหม่ในสังคม Eldar มีศาสดาคืออีฟเรน อดีต Eldar craftworld โดยมีเป้าหมายคือล้ม Slaanesh แทนที่จะหลบซ่อนตัวจากคำสาปด้วยวิธีการคือ Ynnari เนี่ยจะตามหาวิธีการปลุกเทพอีนีแอดเทพแห่งความตายตามความเชื่อของ Eldar โบราณ ให้ลุกมากระทืบเคออสขี้เงี่ยนเพื่อล้างคำสาป จุดเริ่มต้นของศาสนา Ynnari คือมี Eldar คนหนึ่งครับ ชื่ออีฟเรน เป็นสมาชิกของ craftworld บินตัน บินตันนี่คือ craftworld ที่ลอยลำอยู่แถวๆทางใต้ของ segment เทมเพทัสด้วยความที่อยากจะล้ม Slaanesh บวกกับนับถือเทพแห่งความตายเป็นทุนเดิม อีฟเรนนี่ก็เลยแยกตัวออกมาเป็นเอลวานิพก Outcast และมุ่งหน้าไป Eye of Terror เพื่อไปพบกับ Ulthwé กลุ่ม Eldar หมอธรรมหมอคุณไสยผู้หยั่งรู้ที่คอยศึกษาแทรกแซงเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ Eldar ทั้งหมดทั้งสิ้น พอไปถึงนี่ก็เล่าแนวคิดที่มีให้กับพวกหมอธรรมฟังครับ Ulthwé เลยทำพิธีรับขันให้เทพแห่งความตายเอนิแอดมาเป็นองค์ให้อีฟเรน เมื่อทำพิธีกรรมเสร็จอีฟเรนก็ทรงพลังจนมีผู้ติดตามหลายคน จากเอลวันนิพกตัวคนเดียวก็เลยกลายเป็นกองยานโคแชร์ และมุ่งหน้าสู่คอมโมเรกของดุคคารีเข้าร่วมกับลัทธิวิทย์ ซึ่งไอ้ลัทธินี้นี่เป็นเจ้าของธุรกิจสนามกาลาดิเอเตอร์ของพวก Eldar บ้ากามนั่นเองครับ และก็แน่นอนอีฟเรนเข้าไปเพื่อลงสนามกาลาดิเอเตอร์เพื่อเผยแพร่แนวคิดแล้วก็รวมกองกำลัง พวก Dark Eldar Drukhari นี่ถ้าไม่กระทืบมันให้จมดินเนี่ย พูดอะไรมามันไม่ฟังนะครับ ด้วยความที่เป็นคนมีองค์ทำให้อีฟเรนเอาชนะคู่ต่อสู้ได้มากมาย จนได้ยืนในระดับ Succubus ที่เป็นตำแหน่งชนชั้นสูงของ Drukhari คืองี้ Succubus เนี่ยจะเป็นชื่อชนชั้นหนึ่งของคนคอมมอแรกครับ คล้ายๆกับประชาชนคนรากหญ้าชนชั้นกลางชนชั้นนำที่มีในบ้านเรานี่แหละ ซึ่ง Succubus ถือว่าอยู่ในวรรณะที่สูงพอสมควร ขนาดชื่อชนชั้นยังขี้เงียนนะคิดดูพวกบ้ากามแม่งสุดจริง ตัดมาที่อีฟเรน เมื่อมีชื่อเสียงในสังคม Dark Eldar แล้ว เธอก็เริ่มแพร่มแนวคิดล้มล้างเทพเจ้าให้พวกเอลบ้ากามฟัง และเป็นจุดเริ่มต้นของศาสนา Ynnari ในที่สุดครับ ด้วยความที่จุดเริ่มต้นของ Ynnari นั้นเต็มไปด้วยไสยศาสตร์เวทมนต์หมอธรรมหมอผีเหล่าสมาชิกที่แห่แหนกันมาเข้าร่วม จึงต้องผ่านพิธีกรรมเกิดใหม่ เรียนรู้ศาสตร์ลึกลับ สักยันต์อักษรรุน เปิดตาที่สามทำให้เหล่าเทพทั้งหมดทั้งมวลในจักรวาลสำหรับ Ynnari ไม่ใช่ตัวแทนของนามธรรมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคอนแห่งสงคราม ซีนแห่งการเปลี่ยนแปลง นูเกิลแห่งโรคภัยไข้เจ็บ และ Slaanesh แห่งความเงี่ยน ทั้งหมดชัดเจนว่าไม่ใช่อุปมาอุปไมยเป็นนามธรรมส้นตีนอะไรทั้งนั้น พวกเทพนี่มีจริง เพราะ Ynnari แม่งตาทิพย์เห็นเป็นตัวตัวแถมไอ้พิธีกรรมการเกิดใหม่เนี่ยยังทำให้ Eldar เล่นของพวกนี้ สามารถดึงวิญญาณที่เก็บไว้ใน Spirit Stone มาใช้ได้ ใช้แบบคนเล่นของเลยครับ เอามาดูดวิญญาณชาวบ้าน ฟันคู่ต่อสู้คอขาดตายเป็นผีก็ต่อด้วยดูดวิญญาณใส่หินให้เต็ม max ก่อนจะใช้ยิงเป็นกระสุนพลังงานใส่อีกคนตายปุ๊บดูดดูดเสร็จยิง แม้ Eldar Ynnari นี่จะมุ่งเน้นไปที่การแก้คำสาปโดยการหาวิธีกำจัด Slaanesh แทนที่จะหลบเลี่ยง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกนี้เป็นคนดีทำเพื่อสังคมนะครับ เพราะในท้ายที่สุดถ้าโค่น Slaanesh ลงได้ แผนการต่อไปคือการรวมเอลให้เป็นหนึ่งภายใต้การบูชาเทพแห่งความตายอินิแอดสรุปทำไปเพื่อระบอบการปกครองเผด็จการศาสนาตามความคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดตามความคิดของตัวเองเท่านั้น ในช่วงสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ปีที่ สี่หมื่นหนึ่ง Ynnari ได้ร่วมมือกับคณะหมอลำฮาร์ลีควีนแล้วก็คณะหมอธรรม Ulthwé เป็น สาม กลุ่มคนบ้ามารวมกัน เพื่อปลุกแอนนิแอดเทพแห่งความตาย คือแม่งพยายามหลายครั้งลองพิธีกรรมมาหลายแบบ แต่ก็ไม่ว่าวิธีไหนก็ไม่เคยสำเร็จครับ แบบได้จับมือ shake hand กับเทพแห่งความตายสักทีอันเนี้ยไม่เคยมี ส่วนใหญ่มาแบบกระปิบกระปอย มาให้พลังนิดนึงบ้าง มาสร้างอภินิหารนิดนึงบ้าง ซึ่งรอบนี้พิธีกรรมอัญเชิญก็จะเป็นการรวบรวมดวงวิญญาณ Eldar ที่วนเวียนอยู่ใน Red Bone ของยาน craftworld ทุกลำ เอาวิญญาณพวกนี้มารวมกันที่เดียวเพื่ออัญเชิญครับ มันเป็นพิธีกรรมที่โคตรเสี่ยงนะ ถ้าเกิดพลาดขึ้นมา ยาน craftworld ทุกลำก็จะชิบหายทั้งหมดทันที ซึ่งก็แน่นอนพิธีกรรมนี้ถือวิสาสะ ไม่ได้ขออนุญาตยานลำไหน มึงลองไปขอสิเขาจะด่าพ่อมึงไงเย็ดแม่ แต่เพื่อฆ่า Slaanesh แค่ craftworld Eldar ถือว่าราคาไม่แพง ไม่แพงพ่อง Eldar ส่วนใหญ่เลยไอสัตว์ ส่วนฝั่ง Chaos นี่ก็ส่งปีศาจมาขัดขวางเต็มที่ครับ หมอธรรมก็บริกรรมคาถา ระหว่างนั้นเอลเล่นของกับเอลหมอลำก็ต่อสู้กับปีศาจที่มาขัดขวาง และเมื่อมี Eldar มารวมตัวกันตรงนี้เยอะ ก็ได้เวลาที่ Deathwatch Space Marine ขี้ข้า Inquisition Ordo Xenos ของ Imperium of Man ต้องเข้ามาเสือก หวังจะ last shot ในช่วงที่พวกเอลแม่งกำลังพงาบพงาบ จากพิธีกรรมผีหลอกวิญญาณหลอนตอนนี้กลายเป็นสงครามสามฝ่ายมั่วซั่วไปหมด สุดท้ายพิธีกรรมพังครับเอนิเอตเทพแห่งความตายถูกเบ่งออกมายังไม่ถึงครึ่งก้อน เอลทั้งสามกลุ่มก็ต้องวิ่งตีนแตกออกมาจากความมั่วซั่วของสงคราม แม้พิธีกรรมจะล้มเหลว แต่ก็ทำให้เศษส่วนเสี้ยวของเทพแห่งความตายที่โผล่มานิดนึง เป็นที่ประจักษ์ว่าแอนนิเอตเนี่ยของจริง และอนาคตเนี่ยจะต้องอัญเชิญออกมาเต็มๆก้อนให้ได้ ต่อมาหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่กี่สิบปี Eldar Ynnari ก็พยายามผูกมิตรกับจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man ด้วยการปลุกโรโบเต้กัลลีแมน Primarch ที่ตายไปให้ฟื้นคืนชีพกลับมา ปลุกเขามานี่ไม่ใช่ว่าเพื่อจักรวาลยุคใหม่ที่มีสันติภาพส้นตีนอะไรพวกนี้นะ ปลุกมาเพื่อเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เผ่ามนุษย์ก้มหัวบูชาแอนนิแอดเทพแห่งความตายของพวกมันนี่แหละ แถมตอนที่กัลลีแมนตายเมื่อครั้งกันโน้นนี่ก็ตายจาก Ynnari นี่แหละครับ เป็น Ynnari ที่พยายามเผยแพร่ศาสนานี่แหละ ถ้าการสังหารยังครอบงำมนุษย์ไม่สำเร็จก็ชุบแม่งขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างบุญคุณเผื่อมันจะยอมก้มหัวให้ในสักวัน แต่หนทางของระบอบเผด็จการศาสนาของ Ynnari ยังอีกยาวไกลครับ เพราะทุกแก๊งในจักรวาลนี้แม่งก็อยากยิ่งใหญ่ที่สุดกุมอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยวิธีของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น